สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราเนี่ยก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้เราเนี่ยก็จะมาพูดถึงเดกุกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับหัวข้อในปัจจุบันเนี่ยครับเดกุเนี่ยเขาเก่งกว่าออไมในอดีตแล้วหรือยังนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่พวกเราเนี่ยทราบกันดีนะว่าในตอนนี้เดกุเนี่ยเขาเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนแบบมากนะครับแล้วก็มีการพูดจากปากเดกุเองเลยนะว่าเขาเนี่ยสามารถใช้พลัง One for All 100% แบบเดียวกันกับที่ออไมใช้โดยที่ร่างกายเขาเนี่ยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแล้วนะครับเราเนี่ยก็เลยจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเดกุเก่งขนาดออไมในตอนนั้นแล้วหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเก่งกว่าไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องมาเริ่มกันจากพลังของเดกุในตอนนี้กันก่อนนะครับในตอนนี้เดกุเนี่ยก็ได้ปลดล็อกอัตลักษณ์ออกมาทั้งหมด 5 อัตลักษณ์แล้วนะครับผมอัตลักษณ์แรกเนี่ยก็จะเป็นอัตลักษณ์ฟาจินนะครับผมเป็นอัตลักษณ์ของรุ่นที่3นะครับอัตลักษณ์ต่อมาก็จะเป็นอัตลักษณ์สัมผัสรับรู้อันตรายเป็นอัตลักษณ์ของรุ่นที่2นะครับผมแล้วก็จะมีแส้ดำอัตลักษณ์ของรุ่นที่5นะครับผมแล้วก็จะมีม่านควันนะครับเป็นอัตลักษณ์ของรุ่นที่6นะครับผมและอัตลักษณ์สุดท้ายก็คืออัตลักษณ์ลอยตัวของรุ่นที่7นะครับหรือคุณนานะก็เหลือแค่อัตลักษณ์ของรุ่นที่2นะครับที่เดกุเนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกออกมาใช้ส่วนพลังที่เดกุสามารถควบคุมได้ในตอนนี้นะครับจากปากเดกุที่เดกุเนี่ยเขาบอกมาเองเลยนะก็คือ 100% แบบเดียวกันกับที่ออไม้ใช้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแบบไม่ใช่ 100% แบบ 100% ที่เป็น one for all เพียวๆนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็น one for all 45% บวกกับฟาจินนะครับเหมือนกับในตอนที่ใช้ one for all 100% เสมือนนะครับในมังงะเนี่ยเขาแปลว่าเสมือน 100% นะครับก็คือเอาฟาจินที่เป็นอัตลักษณ์ในการเพิ่มกำลังในเฉพาะส่วนนะฮะมาบวกกับ one for all 45% แล้วก็เอาออกมาใช้พร้อมกันมันจะทำให้เดกุเนี่ยสามารถเพิ่มขีดจำกัด one for all ของตัวเองได้ในตอนที่เข้าไปช่วยโอเวอร์ฮอลจากกระสุนปืนของเลดี้นากองเนี่ยเดกุเขาก็ได้ใช้ one for all เสมือนแบบ 100% เนี่ยแหละครับในการเข้าไปช่วยก็ถ้าเกิดจะไม่ให้งงเนี่ยมันก็คือพลัง one for all 100% นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดเดกุสามารถทำแบบนี้สามารถเพิ่มขีดจำกัดของ one for all ได้นะครับก็แปลว่าเดกุเนี่ยเขาสามารถใช้พลัง one for all ได้มากกว่า 100% นะครับในอนาคตนะแต่เอาในตอนนี้อ้างอิงถึงมังงะในตอนที่ 318เนี่ยครับเดกุเนี่ยเขาสามารถใช้ได้ 100% แบบเดียวกันกับออไม นะครับก็ถ้าเกิดถามว่าในตอนนี้เดกุเก่งกว่าออไมในอดีตออไมในตอนที่ peak ๆในตอนที่ยังไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแล้วหรือยังซึ่งมันก็ยังตอบแบบเป็นคำตอบที่แน่นอนไม่ได้นะแต่ว่ามันจะเป็นการคาดเดานะครับแล้วก็แบ่งออกไปเป็น2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือเรื่องพลังแบบต่อมาก็คือเรื่องประสบการณ์หรือว่าทักษะการต่อสู้ต่างๆเนี่ยเอาแบบแรกก่อนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องพลังนะครับในตอนนี้ผมกล้าพูดเลยว่าพลังโดยรวม overall ของเดกุนะครับเหนือกว่าออไมในอดีตแล้วอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันดีเนาะคนดูเนี่ยคือแบบรู้กันหมดแล้วแหละเพราะว่าผมพูดไปหลายรอบแล้วว่า One for All เนี่ยคือมันยิ่งส่งมันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆพลังมันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วเดกุเนี่ยคือมาที่รุ่นที่9แล้วก็เป็นพลังที่แบบมันอิ่มตัวมากที่สุดเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่ที่ทุกรุ่นเนี่ยเคยถือครองมานะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ One for All ของเดกุเนี่ยมันจะเหนือไปกว่าของออไมอย่างมากนะครับในอนาคตนะแต่ว่าในตอนเนี้ยก็เท่ากันนะจากที่เดกุเขาบอกว่าผมเนี่ยสามารถใช้ One for All 100% แบบเดียวกันกับที่ออไมใช้โดยที่ร่างกายไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็หมายความว่าถ้าเกิดจะนับแค่ One for All เนี่ยคือพลังมันเท่ากันแต่ที่ผมบอกว่าพลังโดยรวมของเดกุมันเหนือกว่าของออไมในอดีตเนี่ยครับก็เป็นเพราะว่าเดกุเนี่ยเขาสามารถใช้ได้หลายอัตลักษณ์ใช่ไหมครับเอาแค่ในตอนนี้คือใช้ได้ไป5แล้วใช่ไหมครับแล้วแต่ละอัตลักษณ์เนี่ยมันก็ยังสามารถเอามา combo กันได้อีกนะครับต่างจากออไมในยุคนั้นเนาะที่ใช้ได้แค่ One for All pure ๆเป็น One for All แบบ 100% นะครับกับร่าง Muscle Form หรือว่าร่างกล้ามใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ร่างกล้ามใหญ่ร่างกล้ามสวยหรือว่าร่างพี่คาซึยะเนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นอัตลักษณ์นะแต่ว่ามันเป็นร่างเดิมของออไมมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราดูแบบในตอนที่ออไมสู้กับโนมุที่ USJ เนี่ยครับมันก็จะมีตอนที่ออไมเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถต่อยด้วยหมัดที่แบบมันเกิน 100% ได้สามารถปลดขีดจำกัดของตัวเองได้นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีแบบเปอร์เซ็นต์บอกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าออไมใช้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ถ้าเกิดว่าออไมไม่ได้ตีต่างไปเองหรือว่ามโนไปเองเหมือนกับในตอนที่เดกุใช้พลัง 1,000,000%เนี่ยครับมันก็หมายความว่าออไมเนี่ยเขาสามารถปลดขีดจำกัดพลังของตัวเองให้เกิน100ได้นะครับมันก็แสดงว่าออไมในอดีตเนี่ยก็ยังคงสามารถใช้ One for All ได้มากกว่าเดกุในตอนปัจจุบันนะครับเพราะว่าเดกุเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ที่100ใช่ไหมแต่ว่าออไมสามารถปลดขีดจำกัดไปได้มากกว่านั้นแต่ออไมมีแค่ One for All นะครับส่วนเดกุเนี่ยคือมีหลายอัตลักษณ์แล้วก็ยังสามารถปลดขีดจำกัดไปได้มากกว่านี้อีกมากนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองตัดสินใจกันดูนะว่าโดยรวมของทั้งสองคนนะแบบไหนมันดูโกงกว่ากันนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังเอียงมาทางเดกุอยู่ดีนะเพราะว่าฟาจินอ่ะมันสามารถปลดขีดจำกัดไปได้แบบทะลุ100น่าจะแบบไปถึง200เลยก็ว่าได้นะครับงั้นเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าถ้าเกิดสู้ในระยะสั้นเนี่ยแบบต่อยไปหมัดเดียวตรงๆแบบสุดแรงเกิดเนี่ยผมว่าของเดกุมันจะแบบแรงกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาระยะยาวแบบสู้นานๆใช้ 100% นานๆเนี่ยออไมจะได้เปรียบเพราะว่าออไมเนี่ยเขาสามารถใช้ 100% ได้แบบ easy ใช่ไหมแบบใช้ได้ส สบายๆแต่ว่าเดกุมันต้องฝืนร่างกายอยู่นะครับสรุปถ้าเกิดว่านับแค่พลังในระยะสั้นแบบต่อยหมัดหนึ่งสุดแรงเกิดต่อยแขนหักอะไรแบบเนี้ยเดกุจะแรงกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาเป็นระยะยาวสู้เรื่อยๆสู้นานๆเนี่ยออไมจะเหนือกว่านะครับเพราะว่าร่างกายออไมมันแข็งแรงกว่าเดกุเรื่องพลังเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะเพื่อนๆจะแบบคิดต่างจากนี้ก็ได้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูนะว่าคิดว่าใครเหนือกว่าใครเรื่องพลังนะต่อมานะครับก็จะเป็นทักษะการต่อสู้นะครับหรือว่าภาพรวมองค์รวมนะครับภาพลักษณ์โดยรวมอะไรแบบนี้นะครับว่าใครเนี่ยดูเก่งกว่าใครอันนี้ผมมองว่าในตอนเนี้ยออไมเนี่ยองค์รวมนะครับยังดูเหนือกว่าเดกุนะฮะเพราะต่อให้ในตอนนี้เดกุเขาจะมีพลังที่มหาศาลขนาดไหนก็ตามจะมีอัตลักษณ์มากมายยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายของเดกุเนี่ยมันก็ยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับหรือว่าประสบการณ์ต่างๆของเดกุมันก็ยังน้อยกว่าออไมมากนะครับถึงแม้ว่าเดกุเนี่ยเขาจะมีทักษะการต่อสู้ที่ดีมีการคิดวิเคราะห์ในการต่อสู้ประยุกต์ใช้อัตลักษณ์ต่างๆได้ดีอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมว่าโดยรวมเนี่ยออไมยังไงก็ดูเก่งกว่ายกตัวอย่างเช่นในมังงะตอนล่าสุดนี้นะครับในตอนที่ 318เนี่ยแหละครับที่เดกุเนี่ยเขาพยายามจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมพยายามจะช่วยคนให้ได้ทุกคนนะครับแต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเดกุเนี่ยเขายังไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะว่าร่างกายของเดกุเนี่ยมันไม่ไหวนะครับมันเหนื่อยเกินไปจนเขาเนี่ยเกือบจะโดนวิลเลนจัดการเลยด้วยซ้ำแต่กลับกันออไมเขาสามารถทำได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การช่วยทุกคนก็เถอะครับแต่ว่าทุกคนภายในเมืองภายในเรื่องเนี่ยต่างทราบกันดีว่าเมื่อออไมปรากฏตัวออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะสามารถจัดการกับวิลเลนได้ในทันทีผมมองว่าเดกุในตอนนี้ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับยังไม่ไปถึงขั้นออไมในสมัยหนุ่มๆในสมัยที่ออไมออกปราบปรามวิลเลนจัดการวิลเลนเป็นแบบมากมายมหาศาลจนเขาเนี่ยได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพเดกุเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่พลังของเดกุเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไปถึงขั้นออไมในตอนนั้นแหละหรือว่าอาจจะเหนือกว่าแต่อยู่ที่ว่าสภาพร่างกายของเดกุสภาพจิตใจหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามนะครับของเดกุเนี่ยมันจะรับพลังทั้งหมดเนี้ยไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าพลังวันฟออของเดกุเนี่ยยังไงมันก็เป็นพลังที่เหนือหรือว่าแข็งแกร่งกว่าของออไมอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ยเดกุนะครับเขาจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายตัวเองแล้วก็ไปให้เหนือกว่าสัญลักษณ์แห่งสันติภาพคนเก่าอย่างออไมได้ยังไงนะครับเพราะว่ายังไงเดกุก็ต้องก้าวข้ามอยู่แล้วเนาะเพราะว่านี่มันคือเรื่องราวก่อนที่ผมจะกลายเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะก็ขอสรุปในคลิปนี้นะครับผมกับคำถามที่ว่าในปัจจุบันเดกุเก่งกว่าออไมในอดีตแล้วหรือยังซึ่งคำตอบเนี่ยก็คือมาจากการวิเคราะห์แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผมคิดว่ายังไม่ได้เก่งถึงออไมในตอนนั้นนะครับแต่ว่าพลังของเดกุเนี่ยมันน่าจะเหนือกว่าหรือว่าเท่ากับออไมในตอนนั้นแล้วแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันยังไม่สามารถทนรับพลังในระยะยาวได้นะครับไม่เหมือนกับออไมที่สามารถใช้ได้เรื่อยๆใช้ได้แบบ สบายๆอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นในความคิดเห็นของผมเนี่ยครับผมคิดว่าออลไมท์ในอดีตเนี่ยครับยังเก่งกว่าเดกุในปัจจุบันอยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่าคิดไม่ตรงกันหรืออะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผมโอเคและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ